กราบสวัสดีครับพบกับผมนายหัวมหาชัยนะครับวันนี้เราก็ มาพบกับ ไม้ตรงข้างหน้านะครับ หลายคนถามว่าไม้อะไรอัญมณีแดงหรือเปล่าครับ นี่ครับอัญมณีแดงครับต้นนี้ครับ ส่วนนี้นะครับ ที่ให้เห็นครับก็คือวาเลนไทน์นะครับมาใครที่สายหวานครับวาเลนไทน์นะครับ สีแดงอมชมพูและเลือแบบนี้ครับสวยงามนะครับ เนี่ยวาเลนไทน์ครับนะเด่นล่วง <laughs> นะ วาเลนไทน์เนี่ยลักษณะเด่นนะครับเป็นอย่างไรนะแล้วมันเหมือนกันไหมกับอัญมณีแดงที่นายหัวให้ดูครับ นี่ฮะอัญมณีแดงจะเป็นลักษณะนี้ครับแหมมีใบด่างด้วยนะครับอัญมณีแดง สวยงามแบบนี้ครับเรามาดูกันครับแล้วก็นี่ครับ กำลังจะออกดอกนะครับนะใครร่ำรวยนะอัญมณีแดงเนี่ยพูดถึงเรื่องโชคลาภนี่ต้องไม้ชนิดนี้ครับในตระกูลอโกลนีมานะครับหรือแก้วกาญจนาหลายคนนะครับก็ชอบไม้นี้ครับเพราะมันเลี้ยงง่ายแล้วก็ดูแลไม่ยุ่งยากครับไม้นี้ครับแล้วก็ทนนะครับสำหรับ ต้นนี้นะครับที่นายหัวให้ดูนะฮะดูครับดูใบฮะใบใหญ่ยาวแบบนี้ครับนะสวยขนาดไหนนะครับแล้ววันนี้การดูแลอย่างไรนะเรามาเลี้ยงดูอย่างไรเราก็มาคุยกันครับ ไม้พวกนี้ครับน้ำเยอะได้ไม่มีปัญหากับน้ำกับแสงนะฮะหลายคนนั้นก็ไว้นะครับชายคาบ้านนะหรือว่าปลูกไว้สวยงามครับในบ้านก็ไว้ได้สีสันจะเป็นแบบนี้นะครับเขาจะชอบแสงแดดลำไรนะครับแสงแดดลำไรนี่หมายถึงอะไรฮะหมายถึงว่าไว้หน้าบ้านนี่ครับไว้หน้าบ้านแล้วก็มีแดดมีอะไรเห็นแดดชายคาบ้านนั่นแหละ <laughs> นะเห็นแดดเห็นใดมากระทบเนี่ย สีเขาจะขึ้นนะสีขึ้นตามแสงเลยนะครับแสงแดดดีเนี่ยจะเงาแวววับแบบนี้เลยครับเหมือนของนายหัวเนี่ยก็หลายต้นนะครับนี่ครับ ต้นไหนก็ได้ครับสวยๆทั้งนั้นเลยครับนะต้นใหญ่กว่ากระถางนะใครซื้อไปก็เปลี่ยนกระถางแล้วกันนะครับก็คนอื่นขายกัน 200-300 นะนายหัว199พอนะครับเราขายแบ่งปันเราจะไม่ไปดาวอังคารกันเราขายกันที่นี่ <laughs> นะครับราคาไปไกลแล้วนะครับ ส่วนนะครับว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะนายหัวระหว่าง2ต้นนี้ครับอัญมณีแดงนะกับวาเลนไทน์เนี่ยมันดูคล้ายกันมากเลยนายหัวดูอย่างไรได้บ้างนะครับดูอย่างไรได้บ้างนะครับสีครับหนึ่งก็คือ วาเลนไทน์เนี่ยสีจะแจ่มกว่านะสีจะแจ่มกว่าอัญมณีแดงนะครับซึ่งอัญมณีแดงเนี่ยสีเขา จะมีเขียวปนเยอะกว่าเห็นไหมฮะสีเขียวนี่จะเยอะกว่า แบบนี้นะไม่ใช่เยอะกว่าสีแดงนะฮะเนี่ยลักษณะใบเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับลักษณะใบไม่เหมือนกันนะแต่ลำต้นนะครับลำต้นเนี่ยนี่จะเขียวกว่านะครับลำต้นนะส่วนลำต้นของอัญมณีแดงนะครับจะอ่อนกว่านะที่สังเกตนะครับแล้วก็ลักษณะใบนะครับของ วาเลนไทน์เนี่ย ใบเขาจะเรียวยาวกว่านะครับ นะมันก็ สวยๆงามๆทั้งนั้นครับไม่รู้จะเลือกไหนดีฮะเราก็เลือก2ต้นเลยก็ได้ฮะ2แบบ2สายพันธุ์เลยทีเดียวนะราคาก็ไม่เท่าไหร่ครับแค่หลักร้อยนะครับหลักร้อยร้อย200เนี่ยหลายคนก็หาไปวางได้ครับที่บ้านเนาะถ้าไม่มีอะไรที่เราอย่าไปขายของแพงเลยครับของแพงเนี่ยผมไม่ขายฮะแต่ผมขายหลักร้อยก็พอแล้วบางคนบอกอยากได้ของแพงได้ครับมาเลยครับมาเลยมาเอาของแพงก็ได้ครับของแพงผมจาก เนี่ยจากต้นละ199นะฮะขึ้นมาเป็น300ก็ยังได้นะของแพงใครที่ชอบ <laughs> ล้อกันเล่นครับล้อกันเล่นนะนี่ฮะมันสวยงามแบบนี้ครับนะ วาเลนไทน์นะครับตอนนี้เนี่ยต้องหาต้องจับจองไว้นะครับก็เข้ามาไม่เยอะนะครับในเมืองไทยตอนนี้ที่มีอยู่นะ ส่วนนายหัวนะครับก็มีอยู่ประมาณ200ต้นนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับวาเลนไทน์สวยงามแบบนี้นะครับเหมือนสุขสมใจปองครับหลายคนนั้นก็ถามหาอยู่ก็ยังมีนะเพราะว่านายหัวนี่ตุนไว้เยอะนะเพื่อที่ให้สมาชิกนั้นได้ของดีนะครับก็แบบนี้ครับเหมือนแบบนี้เนี่ยสวยงามนะครับการให้น้ำนะครับให้น้ำเยอะได้ไม่เป็นไรนะครับก็ใส่จานรองไว้นะครับแล้วก็เทน้ำใส่อย่างนี้ครับวันละครั้งพอนะน้ำเยอะได้ไม่เป็นไรเขาชอบน้ำนะครับ นี่ฮะเหมือนกับอะไรครับเมื่อก่อนนะตอนเด็กๆเนี่ยผมนะที่บ้านก็เป็นบ่อครับเป็นบ่อนะแล้วก็คราวนี้ข้างบ่อเนี่ยพวกสาวน้อยปะแป้งพวกอะไรเนี่ยปลูกกันเต็มเลยนะข้างบ้านไอ้ข้างบ่อน้ำเวลาอาบน้ำทีก็ น้ำก็ไหลผ่านไปนั่นแหละครับอันนี้ก็แบบเดียวกันครับเขาชอบน้ำแต่ไม่ชอบน้ำแฉะนะน้ำแฉะนี่ไม่ได้นะครับเราก็ต้องดูว่าไม้เราเนี่ยชอบแบบไหนนะครับส่วนแดดนี่ก็คือให้โดนแดดอ่อนๆนะครับแดดส่องลำไรอย่างนี้ไม่มีปัญหาเขาอยู่ได้เลยครับ ใบเขาจะไม่แห้งเหี่ยวตายนะฮะถ้าหากว่าแต่ถ้าวางกลางแดดทั้งวันอย่างนี้ก็ไม่แนะนำเหมือนกันเพราะว่าอะไรครับเพราะแดดมันจะเผาได้ไม้ทุกชนิดก็เหมือนคนแหละครับอยู่กลางแดดมันก็ร้อน <laughs> นะเราก็ต้องดูแลไม้เราให้ดีๆนะครับดูแลให้ดีๆนะเหมือนอย่างนี้ครับ199นะฮะกระถางนี่ให้ไปเลยครับ199นะใครที่อยากได้นะใบสวยเรียวยาวแบบนี้นะครับในหัวแล้วใบมันจะใหญ่กว่านี้ได้อีกไหมครับก็ดูสิครับถ้าหากว่าใบมันนะถ้ากิวๆแบบนี้นะแสดงว่าเขายังแตกได้อีกนะครับนะเขาจะแตกใบจะออกได้อีกนะครับในเมื่อใบออกได้อีกครับเหมือนต้นนี้นะครับ ต้นนี้ใบนะฮะดูสิครับสวยแค่ไหนครับนี่ฮะใบก็เป็นแบบนี้ครับแล้วคุณลองคิดดูครับเดี๋ยวมันจะมีปุ่มตาออกมาอีกนะครับเป็น 2-3 ต้น นะแล้วมันจะงามขนาดไหนนี่ครับวิธีการดูแลไม้ง่ายๆแล้วก็เลี้ยงได้ไม่ยุ่งยากนะครับไม้ชนิดนี้ใครชอบไม้ตระกูลอโกลนีมานะครับนายหัวแนะนำครับบ้านนายหัวมีเยอะฮะทั้งคงทั้งค้ามีหมดนะใครสนใจไม้อะไรก็ add ไลน์ตามเบอร์โทรนี้ได้เลยครับหรือโทรมาตามเบอร์นี้ได้เลยนายหัวยินดีนะครับที่จะให้คำปรึกษาเรื่องไม้ที่นายหัวรู้นะ <laughs> ถ้านายหัวไม่รู้นายหัวก็ไม่รู้จะบอกว่าพือแต่ต้องไปหาข้อมูลนะครับหาข้อมูลไม่ใช่นั่งทางในกันได้นะครับเหมือนอย่างนี้ครับสวยไหมครับนะอัญมณีแดงนะครับนะใบใหญ่นะมันมี2สายพันธุ์เหมือนกันนะครับอัญมณีแดงเนี่ยก็มีแบบพันธุ์ใบเล็กยาวนะฮะอย่างนั้นนายหัวก็มีนะครับส่วนอันนี้ครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ก็กิ้งกังกันมาได้ครับกระถางแบบนี้นะกระถางเนี่ยตอนนี้เป็นกระถาง8นิ้วนะฮะแต่ถ้าเอาไปเนี่ยนายหัวจะเปลี่ยนเป็น6นิ้วให้นะเพราะว่าประหยัดค่าส่งหน่อยฮะค่าส่งแพงจริงนะพอเราเก็บแพงกับ พ่อแม่พี่น้องนี่ก็กระไรอยู่เนาะก็ save กันไปนะต่างคนต่าง save นะครับ <laughs> บางคนบอกว่าไม่ต้องเปลี่ยนหรอกนายหัวมาไม่เป็นไรฉันสู้ได้ค่าขนส่งก็ไม่มีปัญหาครับนายหัวยินดีนะครับก็หลายคนก็น่ารักอยู่แล้วก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่ได้ติดตามนายหัวครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ